สวัสดีครับ ชื่อครูตรีภพเหมวิไลนะครับ สอนวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง การออกกำลังกายนะครับ โดยการใช้แบบทดสอบสมรรถภาพทางกาย วันนี้ครับเราจะมาเรียนเรื่อง การวิ่งซิกแซกนะครับ เพื่อฝึกความคล่องตัวของนักเรียนนะครับ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับว่า เราเรียนเรื่องอะไรกันไป เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราใช้แบบทดสอบสมรรถภาพทางกาย โดยการยืนกระโดดไกล อันนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนมีกำลังขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ พอกำลังขาที่เพิ่มขึ้น นักเรียนจะเป็นยังไงครับ นักเรียนก็จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันโดยการเดินขึ้นบันได หรือเดินขึ้นสะพานลอย แล้วก็นักเรียนก็จะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า กระปรี้กระเปร่าด้วยนะครับ เวลานักเรียนได้ออกกำลังกายบ่อยๆ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ มาดูคลิป การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือเป็นการออกกำลังกายก็ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานนานาชาติ ใช้ชื่อย่อว่า ไอ ซี เอส พี เอฟ ที นะครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า International Committee Standard of Physical Fitness Test ใช้วัดสมรรถภาพทางกาย โดยทั่วไปประกอบไปด้วยแบบทดสอบ แปด รายการด้วยกันนะครับ อย่างแรกวิ่ง ห้าสิบ เมตร อย่างที่สองยืนกระโดดไกล อย่างที่สาม แรงบีบข้อมือ อย่างที่สี่นะครับ ลุกนั่งในเวลา สามสิบ วินาที อย่างที่ห้า ดึงข้องอแขนห้อยตัว อย่างที่หก วิ่งเก็บของครับ อย่างที่เจ็ด นั่งงอตัว งอตัวไปข้างหน้า อย่างที่แปด วิ่งระยะไกล จะเห็นได้ว่าแบบทดสอบต่างๆนะครับ ใช้ความแข็งแรงของร่างกายจากน้อยไปหามาก ทำให้เราได้วัดระดับความสามารถของร่างกายและสามารถจัดกลุ่มประเภทกีฬาหรือกิจกรรมให้เข้ากับสมรรถภาพทางกายนะครับ วิ่งเร็ว ห้าสิบ เมตร เมื่อผู้ปล่อยตัวให้สัญญาณเข้าที่ ให้ผู้ทดสอบ ยืนให้ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ชิดริมเส้นนะครับ ไม่ต้องย่อตัวในท่าออกวิ่ง เมื่อได้ยินหรือเห็นสัญญาณปล่อยตัว ให้ผู้เข้าทดสอบนะครับวิ่งให้เร็วที่สุดจนผ่านเส้นชัยนะครับ ควรให้ทดสอบสองครั้ง ผู้จับเวลานะครับหนึ่งคน อาจจะจับเวลาทีเดียวสองคนก็ได้ โดยให้นาฬิกาจับเวลาสองเรือนนะครับ มือละข้าง หรือ นาฬิกาจับเวลา มีเข็มแยกเวลาบันทึกเวลาเป็นวินาทีและทศนิยมตำแหน่ง บันทึกเวลาที่ดีที่สุด จากการทดสอบสองครั้งแล้วดูคะแนนตามตารางนะครับ ครับต่อมานะครับ นั่นก็คือ ยืนกระโดดไกล ผู้จัดลำดับผู้เข้าทดสอบ อธิบายวิธีการกระโดดให้ผู้เข้าทดสอบ ยืนปลายเท้าทั้งสอง ชิดเส้นเริ่มนะครับ ซ้อมเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างนะครับพร้อมๆกัน กับก้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เมื่อได้จังหวะ เหวี่ยงแขนไปข้างหน้าอย่างแรง พร้อมกับกระโดด ด้วยเท้าทั้งสองข้างไปข้างหน้า ให้ไกลที่สุดนะครับ วัดระยะโดยใช้ไม้ที จากจุดที่เส้นเท้าลงบนพื้นถึงเส้นเริ่ม ถ้าผู้เข้าทดสอบเสียหลักหงายหลังนะครับ ก้นหรือมือแตะพื้นให้ทดสอบใหม่หรือบันทึกระยะทางที่ทำได้เป็นเซนติเมตร เอาระยะไกลที่สุดนะครับจากการทดสอบทั้งสองครั้งแล้วดูคะแนนในตารางนะครับ เรามาดูเรื่อง การทดสอบด้วยแรงบีบของมือนะครับ ให้ผู้ทดสอบใช้มือถูกหรือสัมผัสกับผงแมกนีเซียมนะครับเพื่อกันลื่นแล้วจับเครื่องมือวัดให้เหมาะสมที่สุดนะครับ โดยใช้นิ้วมือข้อที่สองรับน้ำหนักของเครื่องมือวัดนะครับยืนตรง ปล่อยแขนห้อยข้างลำตัวห่างลำตัวเล็กน้อย พร้อมแล้วออกแรงบีบมือนะครับจนสุดแรง ทำการทดสอบกับมือทั้งสองข้างนะครับ ข้างละสองครั้งเมื่อทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็บันทึก ที่ข้างที่ได้มากที่สุดนะครับผมแต่ละข้าง แล้วเอามาเปรียบเทียบกับตารางนะครับ เรามาดูการทดสอบต่อไปนะครับนั่นก็คือ ลุกนั่งในสามสิบวินาที จัดผู้เข้าทดสอบนะครับเป็นคู่นะครับ ให้ผู้เข้าทดสอบคนแรกนอนหงายบนเบาะ งอเข่าตั้งมุมฉากนะครับ ประมาณเก้าสิบองศาปลายเท้า แยกห่างกันประมาณสามสิบเซนติเมตร อย่างในรูปนะครับ ประสานนิ้วมือนะครับลองใต้ท้ายทอยนะครับผมอย่างนี้นะครับ อย่างในรูปนะครับ ผู้เข้าทดสอบคนที่สอง คุกเข่าที่ปลายเท้าของผู้เข้าทดสอบคนแรกโดยเราต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับ มือของผู้ทดสอบคนที่สองจะต้องจับที่ข้อเท้านะครับกดที่ข้อเท้าไว้ เพื่อให้ข้อเท้าติดพื้น หลังจากนั้นนะครับเมื่อให้สัญญาณบอกเริ่มต้นนะครับ พร้อมกับจับเวลา สามสิบวินาทีนะครับให้ได้จำนวนครั้งได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ผู้บันทึกนะครับจะทำการบันทึก ท่าที่ถูกต้องนะครับภายในสามสิบวินาทีแล้วดูคะแนนจากตารางนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าการใช้แบบทดสอบสมรรถภาพร่างกายโดยการออกกำลังกายในการวิ่งซิกแซก ทำได้อย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการวิ่งซิกแซกทำได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับตอนที่เริ่มแรกเลยนะครับให้นักเรียนเนี่ย มาอยู่ข้างๆจุดเริ่มต้นนะครับมาอยู่ข้างจุดเริ่มต้น ถ้านักเรียนถนัดข้างขวานะครับนักเรียนก็มายืนอยู่ชิดกับ กรวยที่ครูตั้งไว้นะครับด้านขวาแต่ถ้าเกิดท่านนักเรียนถนัดซ้ายนะครับก็ให้นักเรียน มาอยู่ข้างซ้ายนะครับเพื่อความคล่องตัวแล้วก็ออกตัวได้อย่างสะดวกนะครับอ่าทีนี้ครูถนัดขวาครับครูก็จะมาอยู่ในกรวยข้างขวานะครับทีนี้นะครับวิธีออกในการวิ่งซิกแซกนะครับตอนแรกๆให้นักเรียนค่อยๆทำก่อนครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ทักษะก็มันจะเพิ่มขึ้นเองเรื่อยๆดูนะครับออกทางด้านขวานะครับเห็นไหมครับก้าวมาซ้ายครับเห็นไหมครับขวา แล้วก็ต่อไปครับซ้ายไปนะครับซ้ายสองก้าวก็ได้นะครับไปแบบเรื่อยๆต่อไปก็ขวา สองก้าวนะครับเดี๋ยวสองก้าวต่อไปก็ซ้ายนะครับ อ่าสองก้าวกลับมานี่นะครับ อย่างนี้นะครับทีนี้นักเรียนก็มาอยู่ข้างนี้นะครับทีนี้เมื่ออยู่ทางนี้นักเรียนก็ทำเหมือนกับจุดเริ่มต้นเลยครับทำยังไงครับแล้วนักเรียนก็มายืนอย่างนี้นะครับออกขวานะครับเก้า มานะครับสองเก้าซ้ายมานะครับสองเก้า ขวา มานะครับสองเก้าแล้วก็ซ้ายนะครับสองเก้าครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะลองเร็วขึ้นนะครับให้นักเรียนดูนะครับว่าออกขวานะครับตะกี้เนี่ยที่ครูทำอ่ะครูออกข้างที่หนักให้แต่ทีนี้เมื่อวนถึงตัว สุดท้ายของตัวแล้วนะครับเราก็ต้องออกด้วยข้างซ้ายแทนนะครับตอนนี้เราจะออกทางขวาเหมือนเดิมนะครับออกมาด้านขวานะครับชี้เก้า ซ้ายนะครับชี้เก้าเลยนะครับ ขึ้นไปนี้นะครับนะครับอย่างสองเก้าเท่านั้นเองวนกลับมาปุ๊บนะครับออกอันนี้ต้องออกด้านซ้ายนะครับซ้ายมาชี้เก้านะครับขวามานะครับ ซ้าย แล้วก็ขวานะครับ แต่ทีนี้นะครับเราจะทำอย่าง เร็วขึ้นเลยนะครับเพราะตอนนี้เราเริ่มเกิดทักษะแล้วครับเราก็จะทำได้เร็วขึ้นเดิมนะครับออกขวานะครับขึ้นไปครับซ้าย ขวา ซ้ายกลับมานี่นะครับต่อไปก็ออกไปซ้ายเหมือนเดิมครับซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเข้ามาถึงเริ่มต้นแล้วครับเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยพอนักเรียนทำปุ๊บจะเริ่มคล่องแล้วก็มันเกิดอุบัติเหตุด้วยเพราะครูทำช้าๆไปก่อนทีนี้นะครับพอเริ่มคล่องตัวปุ๊บมาทำแบบเร็วๆเลยครับดูครูทำแบบเร็วๆก็ดูนะครับวิ่งขวา ซ้ายขวา ซ้ายกลับมาวนครับซ้ายไว้นะครับขวา ซ้าย ขวา เห็นไหมครับว่าการที่จะทำให้สมดุลต้องมีอะไรเป็นส่วนประกอบครับคือแขนเราเองแขนกับมือครับรักษาสมดุลร่างกายให้ดีๆไม่ใช่วิ่งแบบเอามือแบบวางไว้ค่อยๆเออวางไว้ข้างลำตัวนะครับหรือไม่ก็ว่าไม่เอามือออกมาวิ่งข้างๆลำตัวเลยเราใช้มือเนี่ยเป็นประโยชน์ในการวิ่งการที่จะใช้มือตรงเนี้ยให้นักเรียนนะครับ เหมือนกับว่าเราจะกำมือแต่กำมือหลวมครับเมื่อมันอยู่ข้างลำตัวเราก็จะแกว่งให้ให้เราเนี่ยสร้างความสมดุลแล้วเราก็จะวิ่ง ได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้อย่างง่ายดายนะครับ เห็นไหมครับตะกี้ที่ สาธิตได้ดูนะครับการวิ่งซิกแซกนะครับ ช่วยในประโยชน์อะไรบ้างอย่างเช่นนะครับเมื่อนักเรียน เดินไปนะครับแล้วนักเรียนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนักเรียนเบี่ยงตัวหลบไปเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะไม่เสียสมดุลนะครับแล้วก็จะทำให้นักเรียนปลอดภัยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าให้ไปฝึกการวิ่งซิกแซกนะครับนักเรียนจะได้มีการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว ความเคลื่อนไหวความคล่องตัวก็คือ ใช้ความเร็วแต่ไปในทิศทางต่างๆได้นะครับแต่ความเร็วเนี่ยคือไปในทางตรงแต่การซิกแซกเนี่ยสามารถเปลี่ยนทิศได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับนักเรียนอย่าลืมไปฝึกกันนะครับ บ้านของครูนะครับวันนี้ ครูจะถามว่าเมื่อมีสมรรถภาพที่ดีนะครับสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับจะมีประโยชน์อะไรบ้างกับนักเรียนนะครับให้ทำในใบงานหรือกระดาษ เอ สี่ นะครับแล้วมาส่งครูในวันเปิดเรียนนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ